มากินข้าวนำกันเลยจ้า นี่ มาทุกคนค่ะ น้ำจิ้มคุณแม่ดวง น้ำจิ้มเราคือแซ่บแท้ น้ำจิ้มตำอันบะโลกโปกเปกมั่งหันนี่แม่จ้าทุกคน <laughs> กุ้งแม่ทุกคนค่ะ แบบหอม ปาด เหมาะขนาด ทุกคนค่ะ เหมาะขนาด หิวมากกินหยังกะแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง คุณแม่ เด้อทุกคน อู้ น้ำจิ้มคุณแม่ดวงอร่อย ปลาหมึกกะแซ่บเลยจ้ะ อื้อหือ แกงผักขี้เหล็กนะ นี่ละสิเบิดมื้อนี้ละ แกงผักขี้เหล็กงาเลยจ้ะ อู้ อร่อยเหมือนเดิมจ้ะ อื้อหือ แซ่บเนาะ มาได้จ้ะ ผู้ใดทันได้กินข้าว อร่อยสุดๆ จ้า โอ้ย ทุกคน โอ้ย คำใหญ่เจ้าตัว โอ้ย อื้อหือ กรุบกรุบกรุบ อื้อหือ อร่อยทุกเมนูเลยจ้ะ มาเด้อ ไผทันได้กินข้าว อื้อหือ ปาด แกงผักขี้เหล็กงาหม้อบักใหญ่เด้อค่ะ ทุกคนค่ะ อื้อหือ อาหารการกินบ่ต้องเฮ็ดยากเด้อจ้ะ มีแม่กับย่าเฮ็ดให้กินเด้อจ้ะทุกคน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อู้ แกงขี้เหล็ก อื้อหือ นี่คุณน้าเอามาให้เลยจ้ะ ฝากคุณแม่มาให้ หัวกุ้ง จิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ กุ้งกะโตบักใหญ่เด้อจ้าทุกคนค่ะ น้ำจิ้มคุณแม่ค่ะ แซ่บ อร่อย อื้อหือ อ่ะ หนวดปลาหมึกได้ทุกคนค่ะ น้ำจิ้มลงไป อื้อหือ อร่อยทุกเมนูจ้ะ ต้มยำกุ้ง หัวจุ่ม อร่อย พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ย แซ่บ
นี่บ่ธรรมดาเลย
จิ้มน้ำจิ้มมันจังอร่อย อร่อย อันนี้ก็กุ้ง
ไปยัง อิ่ม ซื้อ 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 ซื้อ
อิ่ม อิ่ม อิ่ม